เปิด 5 ละครที่นางเอกน่าสงสารที่สุดจนคนดูร้องไห้ตาม เรียกได้ว่าละครน้ำดีที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานนั้น นอกจากจะเป็นละครความสุขที่มีเสียงหัวเราะแล้วนั้นก็ยังมีหลายๆฉากที่เรียกน้ำตาให้แฟนละครด้วยเช่นเดียวกัน โดยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าฉากเรียกน้ำตานั้นเป็นอีกฉากที่ทำให้แฟนละครอินไปไม่น้อยกว่าฉากมีความสุข หรือฉากร้ายและในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดโผละครน้ำดี 5 เรื่องที่นางเอกในเรื่องน่าสงสาร จนแฟนละครต้องร้องไห้ตาม เพราะความสงสารนี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นมารับชมพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มที่เรื่องแรกนั่นคือเรื่องเงาอโศกละครที่หลายช่องนำไปรีเมคโดยช่องหลากสีเอง เคยทำไว้ปี 2542 ค่ายกันตนา โดยเป็นเวอร์ชันในตำนานเรตติ้ง 30 up เป็นละครดังมากในยุคนั้นเลยทีเดียว ต่อมาเรื่องที่ 2 คือ หลงเงาจันทร์เป็นอีกหนึ่งผลงานละครของช่องหลากสีที่ได้รับการจับตามองไม่น้อยสำหรับละครรีเมคหลงเงาจันทร์โดยมีการวางตัวพระเอกเอาไว้เป็นธันวาสุริยจักร ในขณะที่บทนางเอกนั้นก่อนหน้านี้มีข่าวแว่วๆออกมามากมายหลายสายบ้างก็ว่าเป็นหวานใจตัวจริงของหนุ่มธันวาอย่างกรีนอัษฎาพร บ้างก็ว่าเป็นสาวมาแรงพิมพิมประภาตั้งประภาพรแต่ก็โผ พลิกแบบสุดๆ เมื่อสุดท้ายบทพิมพ์ชนกแห่งหลงเงาจันทร์นั้นก็ลงตัวที่สาวแซ่บแซมมี่เคาวเวลนั่นเอง ต่อมาเรื่องที่ 3 คือเรื่องดาวพระศุกร์อีกละครเรื่องเยี่ยม ละครออกอากาศ ทางช่องหลากสีถึง 3 ครั้ง ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครั้งแรกในปีพ.ศ. 2523 พลพลากรและมฤดียมาภัย พ.ศ. 2537 ศรรามเทพิทักษ์และสุวนันท์คงยิ่งและพ.ศ. 2545 ดานุพรปุณกันและอาติมาธนะเสนีวัฒน์ละครโทรทัศน์ฉบับปี พ.ศ. 2537 โด่งดังเป็นที่นิยมอีกครั้ง จนเป็นละครที่มีเรตติ้งสูงสุดอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ละครไทยรองจากละครคู่กรรม และยังแจ้งเกิดสุวนันท์คงยิ่งจนกลายมาเป็นนางเอกยอดนิยมอันดับต้นๆของเมืองไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาเรื่องที่ 4 นั่นคือแม่อายสะอื้นที่ต้องบอกเลยว่าฉากตอนจบสะเทือนใจจนแฟนๆนั้น ถึงกับร้องไห้ตามและออกเสียงชมนางเอกที่เข้าถึงบทสุดๆ ไปเลย และเรื่องสุดท้ายจะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือละครเรื่องนางทาสที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเรื่องที่ทำเอาแฟนละครอินมากๆ และสงสารนางเอกอย่างอีเย็นที่กว่าจะจบลงอย่างมีความสุขนั้น ก็ทำเอาตัวนางเอก ถึงกับต้องเจ็บตัวหลายต่อหลายครั้งทีเดียว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ